สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC หนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง หลังเลิกงานแล้วก็มี FC ถามกันเข้ามาว่า แม่หมูพี่น้องเนาะ แม่หมูของเฮานี่บ่ยอมให้ฉีดยาพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแม่หมูหรือว่าบ่ว่าจะเป็นลูกหมูเนาะพี่น้อง ก็ปกติแล้ว FC เพิ่นจะจับแม่พี่น้อง จับเป็นโตแล้วก็ฉีดเป็นโต ใส่แบบไซริงค์ที่เป็นแบบจั่งใดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ๆ พี่น้อง พี่น้อง FC เพิ่นจะใช้ไซริงค์แบบซี่ครับ มันจะยากเนาะพี่น้อง จะฉีดยาก ฉีดลำบาก สำหรับไซริงค์แบบซี่นะพี่น้อง จะใช้ได้แต่ว่า แต่ต้องเป็นแบบคนที่เลี้ยงหมูน้อยๆ พี่น้อง มีเวลาหลายๆ พี่น้อง แล้วก็มีตัวช่วยหรือว่ามีคนซ่อยหลายๆ ซ่อยจับเนาะพี่น้อง เพราะว่าปกติหมูเขาจะแล่นเนาะพี่น้อง จะวิ่งอ้อมคอกเนาะพี่น้อง ถ้าเขาจะใช้ไซริงค์แบบซี่ฉีดมันลำบากนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่น้อง FC ที่อยากเฮ็ดให้การฉีดยาของเฮานี่ง่ายและก็สะดวกพี่น้อง เฮ็ดคนเดียวก็ได้ ใช้คนเดียวก็ได้พี่น้อง ถึงแม่หมูจะบ่ยอมให้ฉีดยา เฮาก็สามารถฉีดได้พี่น้อง ถึงเขาจะวิ่งเขาจะหยัง เฮาก็ฉีดได้พี่น้อง พี่น้องก็ย้อนไปเบิ่งในช่องผมได้นะพี่น้องเนาะ สำหรับช่องก็ชื่อช่องว่าไอ้หนุ่มสกลคนอีสาน หรือว่าทางเพจก็หนุ่มสกลคนอีสานครับพี่น้อง ทางยูทูบทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ชื่ออันเดียวกันครับพี่น้อง สำหรับวิธีการฉีดยาโดยการใช้ไซริงค์ครับพี่น้อง จะเป็นไซริงค์อัตโนมัติครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่าไซริงค์ที่ผมจะบอก ที่ผมจะแนะนำพี่น้อง FC ใช้นี่จะเป็นแบบใดครับพี่น้อง ส่วนสำหรับราคาเนาะพี่น้อง ก็จะอยู่ที่หลักร้อยเนาะพี่น้อง บ่ถึงหลักพันพี่น้อง หลักร้อย สายที่ใช้ในการต่อก็จะประมาณสักเส้นละบ่เกิน 3 บาทหรือ 5 บาทนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไซริงค์นำกันครับพี่น้อง สำหรับไซริงค์เขาจะเก็บไว้ในตู้เด้อพี่น้อง ฆ่าเชื้อครับ ไซริงค์แล้วก็สาย นี่แหละพี่น้อง สำหรับไซริงค์อัตโนมัติก็จะมีหน้าตาเป็นแบบซี่ครับ จะสามารถ ตัวนี้นะพี่น้อง สามารถฉีดได้เทื่อละ 2 ซีซี 1 ซีซี หรือว่าจักซีซีพี่น้องก็ปรับได้เนาะพี่น้อง จนสุด สุดนี่ก็ 2 ซีซีครับพี่น้อง แต่รุ่นใหญ่ก็จะมีรุ่น 5 ซีซีได้พี่น้อง ก็ใช้ได้คือกันครับ สำหรับพี่น้องที่อยากใช้รุ่น 5 ซีซีเนาะ มันจะง่ายพี่น้อง จะง่าย อันนี้ก็เป็นสายครับพี่น้อง เวลาพี่น้องจะฉีด พี่น้องก็เอาขวดยานะพี่น้อง ขวดยานะมาเสียบใส่นี่ แล้วก็ต่อสายพี่น้อง ต่อสายครับ ต่อสายแบบซี่เลยพี่น้อง ผมจับมือเดียวเด้อพี่น้อง ลำบากจักหน่อยครับ ต่อสายแบบซี่ครับนี่ แล้วก็เข็มมันนี่พี่น้อง เข็ม เดี๋ยวผมเอาเข็มสู่พี่น้องเบิ่งก่อน ผมจะเฮ็ดให้พี่น้องเห็นแบบกระจ่างเลย สำหรับพี่น้องมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมือใหม่ก็ยังบ่รู้ บางคนก็หลายเนาะพี่น้อง เพิ่งจะเลี้ยงหมูใหม่ เพิ่นก็ยังบ่เข้าใจครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เก่งแล้วเป็นแล้วก็ผ่านได้ครับพี่น้อง วิธีการต่อก็จะเป็นแบบซี่พี่น้อง เดี๋ยว ผมก็จับมือเดียวมันก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา หมุนเข้าแบบซี่เลยพี่น้อง แล้วแล้วนี่พี่น้อง แล้วแล้ว นี่ นี่ สำหรับวิธีการเสียบขวดยาบัดนี้ เดี๋ยวผมเสียบให้พี่น้องเบิ่งเลยก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นวิตามินเนาะพี่น้อง วิตามินอีครับ วิธีการเสียบขวดยาเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องตั้งขวดยาขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็คว่ำไซริงค์นี่ลงพี่น้อง คว่ำไซริงค์นี่ลง แล้วก็เสียบจึ๊บเข้าไป แค่นี้พี่น้อง แค่นี้ เวลาพี่น้องจะฉีดบาดนี้ครับ แนะนำให้พี่น้องบีบพี่น้อง บีบไล่ลมออก พี่น้องสังเกตบ่ ในไซริงค์นี่มันจะมีอากาศอยู่ครับพี่น้องนี่ ให้พี่น้องนี่ไล่อากาศนี่ออกให้เบิดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว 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 อึบ อึบ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่พี่น้องเห็นบ่ ให้พี่น้องไล่อากาศออกแบบซี่ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ยาเป็นเหลืองๆ นี่มันจะเต็มพี่น้อง เต็มในสาย เต็มในไซริงค์ จะเต็มเลยพี่น้อง จะบ่มีอากาศ ถ้าเกิดว่าพี่น้องฉีดแล้วมันมีอากาศเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องบีบไล่อากาศออกก่อนพี่น้อง ก่อนพี่น้องจะฉีด หรือว่าพี่น้องจะฉีดรอบใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเทคนิคในการเปลี่ยนเข็มบัดนี้พี่น้อง สำหรับหมูแม่พันธุ์เนาะพี่น้อง หมูแม่พันธุ์ ให้พี่น้องนี่ใช้เข็มหนึ่งต่อโตหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้เปลี่ยนทุกเข็มครับพี่น้อง ให้เปลี่ยนทุกเข็มต่อโตนะพี่น้อง บ่ควรที่จะใช้เข็มเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการใช้เข็มเดียวกันในสำหรับแม่พันธุ์นี่พี่น้อง มันอาจจะเกิดเลือดจากตัวหนึ่งไปโดนอีกตัวหนึ่ง ก็อาจทำให้เกิดเลือดชิดครับพี่น้องในอนาคตเนาะพี่น้อง การติดเชื้อทางกระแสเลือดก็เกิดได้ขึ้นได้ครับพี่น้อง ก็ต้องระวังครับพี่น้อง ก็ต้องระวัง สำหรับลูกหมูที่เป็นลูกหมูอนุบาลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็จะต้องใช้เข็มหนึ่งต่อคอกหนึ่งพี่น้อง หรือว่าถ้ามันบิ่นมันงอพี่น้องก็ควรที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนครับพี่น้อง ถ้ามันงอแบบซี่นะพี่น้อง บ่ต้องเอามือดัดเด้อพี่น้อง ถ้าเอามือจับนี่มันจะติดเชื้อโรคในมือเฮาได้พี่น้อง จะเฮ็ดให้แผลที่เฮาฉีดนะพี่น้อง มันอักเสบเกิดหนองได้ครับพี่น้อง แล้วก็ปลายเข็มนี่บิ่นหรือว่าทู่นี่พี่น้องควรจะเปลี่ยนทันทีครับพี่น้อง สำหรับการฉีดลูกหมูก็จะเปลี่ยนคอกหนึ่งต่อเข็มหนึ่งพี่น้อง สำหรับการฉีดหมูขุนบัดนี้พี่น้อง เฮาจะใช้หนึ่งเข็มนี่ต่อหมูห้าตัวพี่น้อง พอครบห้าตัวแล้วเฮาจะเปลี่ยนเข็มหนึ่งครับพี่น้อง หรือว่าถ้ามันบิ่นมันงอคือผมบอกนะพี่น้อง มันบิ่นมันงอเป็นประมาณนี้ พี่น้องก็ควรที่จะเปลี่ยนทันที บ่ควรที่จะใช้มือดัดมืองอครับพี่น้อง ถ้าเฮาใช้มือดัดมืองอเข็มอาจจะหักคาในต้นคอหมูได้พี่น้อง แล้วก็เกิดการติดเชื้อ เกิดการอักเสบ เกิดการเป็นหนองได้ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ที่ถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องที่เป็นมือใหม่เนาะ ผมก็มาตอบให้แล้วครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้อง ทางเพจเฟซบุ๊กหนุ่มสกลคนอีสาน แล้วก็ทางช่องยูทูบเนาะพี่น้อง ช่องยูทูบหนุ่มสกลคนอีสาน ผมก็ได้เฮ็ดคลิปลงไว้โดนแล้วพี่น้อง ในช่องยูทูบก็มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องหมูนี่หลายแฮงพี่น้อง เข้าไปเบิ่งกันได้ครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ